เที่ยวใกล้บ้านสร้างงานให้ชุมชน สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอกิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านท่าโพค่ะ
หลังจากที่พวกเราได้ช่วยกันระดมความคิดนะคะ ก็จะสรุปออกมาเป็นแผนผังก้างปลาได้ดังนี้ค่ะ
บ้านท่าโพตำบลจอมทอง เป็นชุมชนที่ได้รับการส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีชุมชน ที่นี่นะคะมีการผสมผสานของกิจกรรมทางเกษตร วิถีชุมชนและการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนเรื่องของที่ตั้งนะคะ บ้านท่าโพตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลจอมทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะสำหรับการเดินทางนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถเดินทางไปได้โดยใช้รถส่วนตัว หรือเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องกิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามีนำเสนอ สี่ อย่างด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา สอง แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สาม สกายวอล์กแม่น้ำสองสี และ สี่ ขนมไทยสูตรโบราณค่ะ การชมพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาบ้านท่าโพนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งวิถีไทย แหล่งเรียนรู้งานประติมากรรมภูมิปัญญาไทยของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถทดลองทำเครื่องปั้นดินเผาได้จริงอีกด้วยค่ะ นี่นะคะคือภาพการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่นี่นะคะสามารถเสริมสร้างทักษะ เสริมสร้างความสนุก และอีกทั้งยังทำให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ
ในหมู่บ้านท่าโพนะคะ ก็จะมีขนมไทยสูตรโบราณที่ได้รับเลือกเป็นสินค้าโอท็อปมีรสชาติอร่อย หน้าตาประณีตสวยงาม พร้อมทั้งการบริหารจัดการและการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนได้อย่างดี ช่วยบริหารรายได้ของชุมชน จัดทำบัญชี และให้คำแนะนำให้จังหวัดอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยค่ะ ขนมที่ได้รับเลือกเป็นโอท็อปนะคะ ก็จะมีขนมครกและขนมทองม้วนสดค่ะ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม คือสกายวอล์กแม่น้ำสองสี พื้นที่บริเวณนี้เป็นจุดที่แม่น้ำน่านมีสีค่อนข้างขุ่น ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำแควน้อยซึ่งมีสีใสกว่า เมื่อแม่น้ำทั้งสองมาบรรจบกัน ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำสองสีที่ตัดกันอย่างเห็นได้ชัด แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านท่าโพ ได้รับการรับรองเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป มีสินค้าท้องถิ่นและกิจกรรมที่เน้นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มีการจัดสวนครัวชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้มาเยือนได้ปลูกผัก แบบวิถีชุมชนและมีส่วนร่วมได้
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ